สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคนนะคะ ก็เรามาร่วมงานแข่งรถคูโบต้านะคะ ที่ชลบุรีเหมือนเดิมนะคะ ของมาเก็บนะคะ แล้วก็ได้กินเขาวนะคะไม่ใช่กินเขาวกินอาหารว่างนะคะ นี่อยู่กับพี่ๆนะคะ ช่องไหนคะช่องไหนคะเนี่ย เออ
นี่นะคะ ไปไหนมาไหนก็ไปกับผู้จัดการเหมือนเดิมค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเปิดงานนะคะโอ้นักแข่งเยอะมากค่ะ มาแต่ละจังหวัดเยอะจริงไหนจริงนะคะแล้วนางก็จะพานางรถกอล์ฟนะคะ ไปทัวร์ รอบๆฟาร์มคูโบต้านะคะ ว่ามีอะไรเบิ่งเนาะจะเนาะเดี๋ยวนางจะให้ฟังเสียงพี่ๆเขาเอานะคะ เพราะว่านางก็ถ้าเกิดนางพากย์นี่มันก็จะลกเกินไปหรอว่ามันก็สิไร้สาระเกินไปดังนั้นก็จะให้ฟังเสียงพี่ๆเขาแทนเนาะจะเนาะอืมซึ่งเผื่อมันจะมีสาระเบิ่งเฮ้ย นี่นะคะนางก็เดินเข้าไปดูข้างในนะคะ แล้วก็ขอทดลองครับนะคะแน่ไปที่ไหนก็ขอทดลองครับอืมตอนนี้ก็ขออนุญาตพากไปก่อนละกัน ก็ทดลองปลูกนะคะนี่ก็จะเป็นเครื่องปลูกอ่าผักนะคะ อันนี้ก็คือ กำลังที่นางกำลังปลูกก็จะเป็นพริกนะจ๊ะอืมพอปลูกเสร็จแล้วตรงต้นมันก็ตรงอยู่ได้ละ ที่แรกนั่นคิดว่าจะเบี้ยวแต่ที่ไหนได้โอ้ตรงอย่างรุนแรงนะคะอันนี้จะเป็นเครื่องปลูกหัวหอมใหญ่นะคะ หัวหอมใหญ่ปลูกกับพี่เล็กค่ะนี่นะคะ ก็มาทดลองปลูกนะคะบุ้ยสองคนชิวๆไปเลยค่ะ ถ้าเกิดมีแบบนี้นะคะ ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ ก็สบายอยู่แต่ว่าก็ร้อนแดดนิดหน่อยเฮ้ยแต่ก็อุ้ยบรรยากาศดีช่วงเนี้ยอืมก็เลยไม่ร้อนเท่าไรก็เลยเล่นไปกับพี่แล้วกันเนาะเฮ้ย
ก็ได้ ทดลองขับนะคะ ทดลองก็ได้พัดลมไม่ได้แก้ว อ่าเด็กมึนนะคะ อยากลองชิมผักนะคะ ไม่หนูไม่ได้ตายสวยๆแล้ว ไปค่ะขอบคุณนะคะพี่
ตรงจุดนี้นะคะ ตรงพี่คนสวยนะคะ จะเป็นเครื่องวัดความหวานของผลไม้จ้า
เป็นการปลูกปอเทืองเพื่อบำรุงดินนะครับ ปลูกแล้ว โซลาร์เซลล์เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าเพื่อจ่ายให้ปั๊มน้ำเพื่อส่ง ส่ง แล้วก็ปลูกถั่วเหลืองแล้วก็เก็บเกี่ยว เมื่อเศษ ที่เหลือเศษ ต้นเศษใบในแปลงแล้วก็ ที่พักอาศัย แล้วก็ซุ้มไม้เลื้อยแล้วก็พืช ที่เราปลูกก็จะมีทั้งลายเดือนลาย ที่เห็นฝั่งทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์เพื่อ ผลิตกระแสไฟฟ้าใช้ใน โซนนี้นะครับผม ก็จะขุดคลองเพื่อเลี้ยงปลาแล้วก็เลี้ยงกุ้ง แต่ตอนนี้เราเลี้ยงกุ้งก้ามกรามนะครับผม ส่วนรอบคลองน้ำเราปลูก พืชเพื่อเก็บเป็นรายวันก็ได้นะครับ ใช้จ่ายในโซนนี้นะครับสิบไร่ ต่อมาก็จะเป็นโซนยางพาราและปาล์มน้ำมันนะครับ หนึ่งปีถึงสามปีเราก็สามารถปลูกพืชแซมได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นถั่ว ขมิ้นชันข่าตะไคร้ ปลูกไม้ผลแบบตัด ทรงพุ่มแบบ ฝาชีหงายนะครับ เพื่อ ให้ง่ายต่อการเก็บเกี่ยว ไม่ต้องปีนป่ายขึ้นสูงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลำไยแล้วก็มะม่วง
มันเป็นไปได้ยากนะครับที่
นัมเบอร์วันค่ะ
นะครับที่
พี่เขาจะพูด พี่เขาจะพูดแต่ว่า นี่
นี่เราให้เราให้ดูก่อนให้ดู
หลังจากที่เราไปเอาความรู้จากทั่วฟาร์มมาแล้วเรียบร้อยแต่ละฐานนะคะเราก็มาชมการแข่งขันต่อไปนะคะว่าแต่ละฐานก็คือดีสุดยอดทุกคนอยากให้พี่ๆ เอฟ ซี ทางบ้านได้มาเนอะเวลาเขาจัดกิจกรรมอะไรพี่ๆสามารถมาได้นะคะอืมนั่นเดี๋ยวอันนี้ก็มาชมการแข่งขันต่อนะคะแต่ละคู่ดูเดือดกันมากๆเลยเพราะว่าห่างกันแค่ไม่กี่วินาทีแล้วก็ดีใจกับพี่ที่ชนะด้วยนะคะโอ้ยเนาะพวกพี่ๆเก่งมากๆเลยขนาดนั่งดูยังโอ้โหโคตรรุ่นอะรุ่นแทนพี่คนขับอีกต่างหากนะคะอืมก็ดีใจนะเด้อคนที่ไม่ได้แชมป์วันนี้ก็อย่าเสียใจไปนะคะเพราะว่าพี่ๆเก่งที่สุดแล้วนะคะอืมนั่นแหละจ้า อันนี้นะคะก็ก็จะมีบูธนะคะบูธของรถคูโบต้านะคะทุกชนิดนะคะมาให้ชมด้วยนะคะใครสนใจก็ติดต่อเลยจ้านี่นะคะอุ้ยมีพิตตี้ด้วยสวยขาวแล้วก็ ตอนเที่ยงก็กินข้าวนะคะโอ้ยเนาะกับข้าววันนี้อร่อยมาก